ทีนี้มาดูเมนูตำส้มตำนะครับ อะไรนี่ ผงนัว
น้ำตาล
ปาด มึงใส่หลายแท้
น้ำตาลหรือเกลือ
ผงนัว น้ำตาลแล้วตัวนั้น ผงนัว อันนี้ผงนัวนะครับ เมื่อกี้น้ำตาล ปาด ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ผงนัว ตำส้มตำ ปลาร้า ตามด้วยปลาร้านะครับ ปลาร้าได้เจ๊
อะไร
กระเทียม
โฆษณาให้เพิ่นพร้อม ไม้นะครับ ไม้แซ่บบ่เนาะ สู่หม่ำนี่บ่เนาะ ไม้นี่เนาะ เจ้าของหม่ำนี่แน่นอนเลย แซ่บแน่นอน รับประกันคุณภาพ ชิมดูก่อน ชิมดูก่อนว่าเค็มหรือบ่เค็ม แซ่บบ่
ทุบเอา ทุบแล้วก็แกะ ทุบเป็นกลุ่ม
ใส่ลงไป มะนาว
พี่ลองกินนี่กินน้ำเยอะไหม กินนี่เป็นอะ
บอกแล้วธรรมดา นี่บ่กินได้เป็นกินเป็นทิศแล้ว มันหมด
กินแต่น้ำ
โอ้ย เราบ่อ้วนปานใดดอก อย่าลอง ผอม หุ่นดี เพียว ใส่ลงไปเจ๊ ใส่ลงไป
ชูรสนะ
โอ้ บ่ ชูรสเราใส่แล้ว ผงนัว ผงนัว เอิ้นผงนัว ตำไปที่นี่ โอ้ เป็นตาแซ่บตูดเลยเว้ย โอ้ย ตาย ตาย ตาย
มันบ่แม่นตะกอส้มตำ มันหยาบ
เอาอีกแล้ว
มันเหนียว แต่เดี๋ยวมันเหนียวหนึบเลย
จะบ่ส้มตำมะละกออะไร เขากินสุกนี่ แซ่บบ่
มันเหนียวว่ะ เพราะมันเหนียว
แซ่บ ชิม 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 ชิมเนี่ยป้า
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด บ่เผ็ด แซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บ จักแซ่บหรือบ่แซ่บ
หวานโชว์
เพราะมันหยาบ
นึงไงหั่น
หยาบบ่แซ่บคือเก่ามันเนี่ย เท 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 ที่นี่
เย็นวาบเลย อ้าว ยาย
เอาให้แล้วซะ
อีก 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 อ้าว เทที่ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
มานก
คัก คัก
ยาย คัก มายาย
โอ้ เป็นตาแซ่บนะครับ
ฮะ ฮะ
คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ
พอแล้ว